สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานเลย วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันภายในการ อยู่ใน วันสิ้นโลกนั่นเอง โอเค เรามาเริ่มกันเลย ในวันที่หนึ่งนั้น เราจะลงเป็น หนึ่งร้อย พาร์ท เอาละ เราเจอบ้านหลังหนึ่งแล้ว ตอนนี้เก็บของทุกอย่างมาก่อน ทุกอย่างนะสำคัญหมดเลย เศษเหล็ก ตอนกลางคืนจะมีซอมบี้ออกมา น่ากลัวมาก ต้องรีบหาของเพื่อยังชีพเราอยู่ ไม่อย่างนั้นตอนกลางคืนเราอาจจะตายได้ โอเค มีอาวุธป้องกันตัวแล้ว เอาเคลมา โอเค งั้นเราจะ ตามที่ผมคาดคิดไว้ใน part ของวันที่หนึ่งนี้ เราจะ ทำที่นี่ให้มันเป็นบ้านของเราเลย แต่เดี๋ยวเราจะค่อยออกไปหาทรัพยากรทีหลัง เอาละ ตอนนี้ จัดแจงบ้านให้มันเรียบร้อยก่อน อืม แหม พังเสียหายยับเยินเลยในเนี้ย ขั้นแรกของการเล่นเกม Minecraft คืออะไรทุกคนก็รู้อยู่แล้ว การไปตัดไม้นั่นเอง แต่การตัดไม้ของเรานั้น เฮ้ย เดี๋ยวความที่เป็นวันสิ้นโลกไม่มีใบไม้อยู่เหลือเลย ยกเว้นต้นทานตะวันนะมันยังอยู่ได้อยู่ ต้นหญ้า ทุกสิ่งทุกอย่างตายหมดแล้วหรือไม่จริง เราจะอยู่รอดได้ไหม ติดตามชมใน part นี้กันครับ ไป ได้ไม้มาแล้ว เดี๋ยว เอาไปทำขวานก่อน แล้วค่อยจะมาตัดอีกที ไม้สปรูซ ตัดไม้สปรูซไปด้วยดีกว่า ใช้มือตัดนี่แหละ เพราะว่าถ้าเป็นไม้สปรูซเราก็จะไว้สำหรับพวกทำอุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอด ส่วนไม้โอ๊กเราจะใช้ในการซ่อมแซมบ้าน เพราะบ้านเราเป็นใช้ไม้โอ๊กกับไม้เบิร์ดในการสร้าง เดี๋ยวเราค่อยไปหาทรัพยากรไม้พวกนี้กันใน ภายหลัง ตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเวลาเท่าไหร่ ที่ดูตัดไม้กันไปก่อน ตอนกลางคืนเราต้องระวังซอมบี้ด้วย เรามีอาวุธคือไม้กระบอง ตัดไม้ไปก่อน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ช่วยกันทำมาหากินไม่มีตังค์แล้ว มาเข้ามาแล้ว เปลี่ยนไม้เป็นไม้แปรรูป ทำโต๊ะครับ ทำติ๊กขึ้นมา ชิบ ดาบ ขวาน และจอบ ไว้สำหรับการขุดแร่ ต่อไปก็ทำกล่องมา กล่องมาหนึ่งอัน ชิบ เก็บของไว้ก่อน ในเตานี้ อย่างที่คาดกันไว้ เอาบล็อกไม้ไปก่อน ดีไหมเนี่ย บล็อกไม้ไม่คุ้ม บล็อกไม้ไม่คุ้ม เอาใหม่ใหม่ ชิป ทำเป็นสแลบ ได้มาสิบสองอัน เอา ไม่ใช่ สโมเกอร์ เอามันไปเผา ตอนนี้ยังไม่ตอนกลางคืน กลางคืนหรือยังเราไม่รู้ ยังเลย อ้าย ซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ไม้โอ๊ก อ่า ตรงนี้นี่เอง ใส่ไม้โอ๊กเข้าไป เปลี่ยนสีมันด้วย ตัดเถาวัลย์ออกเพื่อให้บ้านเราดูไม่รกจนเกินไป ชิป โชคดีนะเนี่ยที่เราเกิดมาแล้วเราก็มีบ้านเลย ไม่อย่างนั้นเราอาจจะถูกซอมบี้ไล่ฆ่าอยู่แน่นอนถ้าเราไม่มีบ้าน หลังนี้ อุ๊ย กวางตกใจหมดเลย ตอนนี้กลัวซอมบี้มามากอะ ซอมบี้ในมอดนี้คือโหด โหดอยู่นะ มันน่ากลัว กว่าเราจะสร้างบ้านเสร็จก็น่าอีกหลายคืน จะมีเป็น part ๆไว้ ถ้าคืนนี้เราสามารถนอนหลับได้ เราก็จะไป part ต่อไป อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีก กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วย เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆให้กับทุกคนดู ด้วยความพิเศษของมอดนี้ก็คือ เรามีขวานลืมเลย ในน้ำเนี่ยจะมีฉลามขาวอยู่ ซึ่งน่ากลัวมาก เราจะต้องระวังพวกฉลามขาวพวกนั้นไว้ด้วย ดินไม่มีบล็อกหญ้าเลย ความอันตรายขั้นขีดสุด ตัดไม้โอ๊กมารีมารีโนเวทบ้านใหม่ก่อน ชิป แล้วเราก็จะค่อยทำเหมือง ในภาในภายหลัง ตอนนี้เราจะต้องซ่อมบ้านก่อน น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะได้แล้ว สามบล็อก อืม ก็ได้อยู่นะเนี่ย ทำไม้แพลงมา จิบจิบหินอะไรเหรอ โอเค ตกแต่ง ทำให้บ้านของเราสามารถอยู่ได้ในการเอาชีวิตรอดได้ก่อน ไม่อย่างนั้นความอันตรายจากพวกซอมบี้มันจะเข้ามา ข้างบนนี้มีของไหมเนี่ย อย่างที่คาดไว้เลยไม่มีอะไร แต่เราก็จะขึ้นไป อ๋อ ห้องนี้เหมาะกับการทำเป็นห้องใต้หลังคาสุดๆ เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไม่ใช้ไม้ข้างบนนี้เป็นเสาค้ำยันไว้ เพราะว่าเราเน้นการอยู่ได้ก็พอ ค่ำคืนแรก นี่มืดหรือยังเนี่ย โอ้ยังไม่มืด ทำไมมันมืดแปลกๆอ่ะ น่ากลัว ให้ทำกำแพงล้อมรอบบ้านไว้ก่อน เฮ้ยจริงสิ ไม่มีท็อตนี่นะ ตายแล้วซอมบี้ก็น่าจะเกิดในบ้านได้ ทาน ทานหายากมาก วันนี้ วันนี้ก็ยังดีที่เรามีเตียงเราอาจจะต้องนอนกันก่อน นอนได้ยัง อันนี้นอนได้แล้ว งั้นสำหรับ part หนึ่งของวันแรก เราก็จบกันไว้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe part